สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่หาดตายายเกาะล้านจังหวัดชลบุรีนะครับผม ผมก็จะพาเพื่อนๆมาชมความสวยงามของหาดตายายนะครับผม บริเวณรอบๆนะครับผม หาดแห่งนี้ ใครต้องการเปลี่ยนเสื้อผ้า หรือ ต้องการเข้าห้องน้ำ ล้างตัว ล้างเท้า เสียค่าบริการ ยี่สิบ บาทให้กับทางรีสอร์ทที่อยู่หน้าหาดนี้นะครับผม น้ำใสนะครับ น้ำใสมากนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม มันมีทางเดินให้เดินไปตรงนู้นได้นะครับผม แต่เดี๋ยวค่อยเดินไป นี่นะครับผม หาดตายาย เกาะล้านนะครับผม